สวัสดีครับ ก็ลูกค้าอยากดูแต่ทำบ่อยไม่ค่อยมีเวลาถ่าย ก็วันนี้มาดู Pajero 2.4 8 เกียร์ตัวใหม่ คันนี้ก็ มาก็ท่อเดิมๆเลยเดิมๆก็เดินใหม่ทั้งเส้นมาดูงานกัน ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว ชุดนี้ก็จะมีปลาย1ชิ้น แล้วก็เดินใหม่ ตัวนี้ พวก 2.4 8 เกียร์เนี่ยถ้า2นิ้วครึ่งใหญ่ไปนะครับต้องเป็น2นิ้ว2อันนี้เดินไป2นิ้ว2แล้วใส่ท่อพักตัวหนึ่ง ท่อใบพัด แล้วก็แคตตัวนี้ที่จริงแล้วมันอยู่ด้านบนก็ตัดย้ายลงมาล่างหรือลงมาทำความสะอาดใหม่ คันนี้ก็จะได้ อัตราเร่งดีขึ้นเสียงก็เงียบเหมือนเดิม อย่างคันนี้ลดน้ำหนักมาประมาณสักตันครึ่งเนี่ยพอทำท่อชุดนี้แล้วเนี่ยขับมันวิ่งพิ้วเลยน้ำหนักก็เหมือนโดลี่น้ำหนักเลยอ่ะ ก็น่าเหลือประมาณสัก ตัน2ได้ ก็ขับสนุกแน่นอน ชุดนี้ ราคาอยู่ที่ 17,000 เรียบร้อยแล้วครับผม